My turn to shine.
จ้าก่อนน้องๆนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ พี่มีร้านขายเกม อาร์ โอ วี มาแนะนำนะครับ เพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด นะครับเพจนี้นะครับมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับ มีบริการนะครับรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม อาร์ โอ วี ปลอดภัยไม่โกงนะครับผมใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะครับ ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมแนะนำเพจนี้เลยนะครับพี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับไป
You're easily distracted. You won't get me. Game over. How about a finish? Game over. How about a finisher? Close call.